อยากถ่ายรูปน้องหมาน้องแมวตอนทานอาหาร สามารถบันทึกวิดีโอได้ด้วย
พี่ทีมงานเต้นให้ดูหน่อยค่ะตืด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 เราสามารถเรียกน้องหมาน้องแมวมาได้นะคะ
ไลออน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ อี พี Smart Home อี พี นี้ของเรานะคะ ก็วันนี้เราเอาเครื่องป้อนอาหารสัตว์อัตโนมัติมาครับทุกคน โห จะบอกว่าอันนี้คือแบบล้ำมากเวอร์นะคะ ตัวกล่องนะคะเขาก็เขียนเอาไว้ว่าเออตั้งเวลาได้ แล้วก็มีแบบ manual ด้วย มีไมค์ด้วย แปลว่าถ้าสัตว์ไม่ได้ยินเราเราต้องได้ยินสัตว์ อ่ะ มีไมค์อันนี้ก็คือจุ สี่ ลิตรนะคะ แล้วก็ช่องใส่แบตเตอรี่ backup ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมๆกันไปเลยดีกว่า
มาครับผม Unbox กันเลยครับผม มายืนดีกว่า
นี่นะคะ เปิดกล่องมาก็จะมีคู่มือค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเชื่อมต่อกับแอป Tuya ได้นะคะ ใครที่ยังไม่ดู อี พี ก่อนหน้านี้ก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะจ๊ะ เขาแพ็คมาอย่างดีอะทุกคน มีโฟมข้างบน แล้วก็นี่ ข้างในก็มีโฟมไม่มีอะไรแหละ
อ่ะ แกะพลาสติกก่อนหนึ่ง นี่ก็คือฝาเขานั่นเองนะจ๊ะ
เปิดออกมาก็จะเจอกับหัวอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จนะคะทุกคน ถาดรองเอาไว้ให้น้องหมาน้องแมว รับทานนะคะอู้ดูดีนะเนี่ย เอาไปตั้งไว้ที่บ้านก็คือแบบมินิมอลมาก ดูแบบว่าหรูหราดูแพง ลูกหมาลูกแมวเป็นแบบราชนิกูล ไม่ต้องให้อาหารเองเพราะว่าอะไร เครื่องมันแบบอัตโนมัติ นี่นะคะ แกะพลาสติกก่อน อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เอาแล้วเอาสายชาร์จออกมาแกะเลยดีกว่า โอ้ สายยาวอยู่เด้อ เสียบปลั๊กเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนว่าอันนี้คือเขาสามารถใส่แบตก็คือใส่ถ่านได้นะคะ สายชาร์จของเขานะคะ ความเก๋คืออะไรปะ เสียบลงไปปุ๊บ ปั๊บ ให้ดูให้ดูให้ดู ซ่อนสายให้ด้วยนะคะ ไม่หักไม่งอนะจ๊ะ แบบนี้อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบเจ้าตัวถาด รองนะคะ แบบนี้แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อกับแอป Tuya กันก่อนนะคะ เข้าแอป Tuya กันเลยค่ะทุกคน ใครไม่มีก็ไปโหลดได้นะคะ Tuya Smart พอเราเสียบปลั๊กเนี่ย ไฟมันก็จะขึ้นกระปิบกระปิบตรงนี้สีน้ำเงินนะคะ เป็นการแบบว่าบอกว่าเออไฟเข้าแล้วนะอะไรเงี้ย เครื่องเราก็จะมีการทดสอบมาตรฐานก่อนที่จะส่งไปไฟอาจจะขึ้นกระพริบแบบลักษณะไม่เหมือนกันก็ไม่ต้องตกใจนะคะ กดรีเซ็ตได้กดนี้ค้าง อ่ะ มันก็จะดังแบบนี้นะคะ กดจนกว่าน้องจะกระพริบแบบช้าๆ น้องจะมีกระพริบช้าๆ แล้วก็กระพริบเร็วๆนะคะ อ่ะ มาหรือยัง อ่ะ อันนี้กระพริบช้าแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กดบวกที่แอป Tuya นะคะ ด้านบนมุมขวามือสีส้มนะคะ แล้วก็ ไปตรง Auto Scan ให้เขา search หา device หรือว่าถ้าใครไม่อยากไป auto scan นะคะ เรากดตรงเพิ่มเองก็ได้ แล้วก็ กดไปตรงที่เครื่องไฟเครื่องใช้ไฟฟ้า นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมามันจะมีเขียนว่าเพชร นะสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดไปที่เครื่องป้อนอาหารสัตว์ ตึ๊ดแบบนี้นะครับ นี่อ่ะแล้วเราก็กดเชื่อมต่อ Wi-Fi Wi-Fi ของเราไป อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นโหมด เอ พี นะคะ เพราะว่าเป็นกระพริบช้า พอปิดเสร็จแล้วแล้วเราก็ confirm ต่างๆ กด next นะคะ แล้วก็ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi หา Wi-Fi ตัวเครื่องนี้ก็จะชื่อว่า Smart Life นะคะ เชื่อมต่อ จากนั้นเราก็กลับมาที่แอป Tuya นะคะ และน้องก็จะ ค้นหาและดาวน์โหลดและต่างๆ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็ขึ้นมาแล้ว เราก็ไปเปลี่ยนชื่อค่ะ เพื่อความไม่งง กดบันทึกแล้วก็กดเสร็จสมบูรณ์ครับ เขาก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะอ่าเห็นทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าอะไร น้องมีกล้องค่ะทุกคน มีกล้องนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูในแอปก่อนว่าในแอปมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเขียนว่า ถ่ายภาพภาพถ่ายนะคะ อันนี้ก็คือสามารถกดถ่ายภาพจากแอปได้เลย ก็คือกดแอปเข้ามาแล้วเราแบบอยากถ่ายรูปน้องหมาน้องแมวต่างๆ ตอนทานอาหารก็กดถ่ายปุ๊บได้เลยนะคะ หรือว่าอันนี้ก็เป็นไมค์นะคะ เราสามารถเรียกน้องหมาน้องแมวมาได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นบันทึกก็คือเป็นวิดีโอนั่นเองนะคะ สามารถบันทึกวิดีโอได้ด้วย แล้วก็อันนี้ก็คือ photo album ก็คือสามารถดูรูปจากในนี้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตั้งเวลา เดี๋ยวกดตั้งเวลาให้ดู นี่ก็ add timing ได้นะคะ ว่าเราจะให้เจ้าเครื่องเนี่ยป้อนอาหารตอนกี่โมงอะไรยังไง ก็สามารถตั้งเวลาได้แบบนี้นะคะ อ่านี่นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น feed นะคะ ก็เป็นการให้อาหารสัตว์แบบว่ากดจากตรงนี้ได้เลยให้เครื่องแบบเทลงไปตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถึง ยี่สิบ นะคะ เลขหนึ่งเนี่ยก็คือปล่อยลงมา สิบ กรัมนั่นเองนะคะ ก็เลขสอง เลขสาม ก็อ่ะสิบ กรัม ยี่สิบ กรัม สามสิบ กรัม อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็สามารถ record ได้ด้วยนะคะ แบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรา กลับไปดูอีกอันนึงก่อนนะคะ มีสัญญาณเตือนภัยให้ด้วยนะคะ ว่าแบบน้องมาวิ่งมาใกล้มันสั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ก็มีสัญญาณเตือนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมา ให้อาหารแบบกดสั่งดูนะคะ เข้าไปที่ feed ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเทอาหารเม็ดแป๊บ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เราก็อยู่ที่หน้า feed นะคะ แล้วเราก็เลื่อนไปเลยค่ะว่าเราจะให้กี่กรัมนี้เรา ลองลองไปเก้าเนาะ ก็คือเก้าสิบกรัม เลขเก้านะคะ กด feed ค่ะทุกคน แล้วน้องก็จะคายอาหารออกมาแบบนี้ อ่ะ เรียกได้ว่าตอนเราไม่อยู่บ้านนะคะ น้องหมาไม่อดตาย น้องแมวไม่อดตายนะคะทุกคน เจ๋งมากเวอร์ แล้วก็กล้องนี้สามารถดูแบบ wide screen ได้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปใช้ใน Google Assistant กันดูดีกว่านะครับ ไป กดเข้าไปที่ Home อ่ะ ใครที่ยังไม่มีบ้านใน Google Assistant หรือ Home นะคะ ก็ไปสร้างบ้านก่อนนะคะ ส่วนใครที่มีแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ บ้านเราชื่อเดิมก็คือสวยนะคะ เราก็จะทำการลิงก์เจ้าเครื่องให้อาหารสัตว์เข้าไปในบ้านนะคะ เราก็กดไปเลยค่ะ เครื่องป้อนอาหารสัตว์ แล้วก็กดเพิ่มลงในบ้าน แล้วก็เลือกบ้านของเราก็คือสวยนะคะ แล้วเราก็กดเพิ่มไปยังสวย ย้ายอุปกรณ์จากนั้นนะคะ น้องเขาก็จะถามว่า เฮ้ย ไปอยู่ที่ไหนดี เราก็ใส่น้องไว้ในห้องต่างๆ อันนี้ก็จะใส่ลงไปในห้องนั่งเล่นนะคะ กดถัดไป เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ เจ้าเครื่องป้อนอาหารสัตว์ของเรานะคะ ก็เข้ามาอยู่ในบ้านสวยในห้องนั่งเล่นเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะสำหรับใครที่มี Google Nest นะคะ หรือมีทีวีที่มีระบบปฏิบัติการของ Google นะคะ ในของแอปเขาเนี่ยก็จะเขียนเอาไว้ว่าสามารถสั่งการแบบ Chromecast Assistant ทำให้กล้องตัวนี้ฉายภาพใหญ่ขึ้นไปบนทีวีได้เพื่อแบบดูสัตว์เลี้ยงของเรานี่นะคะ เราก็จะมีบอกว่า how to ทำยังไง setting ยังไงแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่แอป Tuya กันดีกว่านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องถ่ายภาพแล้วก็พูดถึงเรื่องน้องไมค์ที่มีอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองพูดให้ดูเสียงมันอาจจะแบบก้องๆนิดนึงเพราะว่ามีไมค์น้องอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ไมค์ตัวเครื่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพูดให้ฟังอ่ะไลออนอ่ะมันก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเสียงมันจะสะท้อนเพราะว่าไมค์มันอยู่ใกล้กันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองถ่ายภาพกันดูดีกว่านะคะ กดถ่ายภาพตรงนี้อ่ะมันขึ้นแล้วว่าบันทึกหน้าจอที่โทรศัพท์แล้วอ่ะกดอีกรอบหนึ่งบันทึกรูปลงไปในโทรศัพท์แล้วนะคะ เราก็ลองกดดูใน Photo Album นะคะ นี่เห็นปะก็คืออย่างนี้เลยนะคะ หรือว่าไปที่บันทึกละกันอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นภาพ พี่ทีมงานเต้นให้ดูหน่อยค่ะตืดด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 ืดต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 ืดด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 ืดตืดตืดตืดอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในอัลบั้มกันนะคะ นี่อ่ะ นี่นะคะ ก็คือเป็นวิดีโอนั่นเองนะคะ จะให้เห็นว่าคุณพี่ทีมงานเขาเต้นจริง เห็นไหมยกย้ายส่ายสะโพกแล้วนะคะ อ่ะก็คือบันทึกได้ทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพเลยนะคะ เจ้ากล้องตัวนี้มีไมค์ด้วยเวลาเราแบบอยากเรียกน้องมาทานอาหารก็สามารถเรียกได้นะคะ สั่งการด้วยเสียงได้เลย เพราะว่าอะไรพูดได้นะคะ แล้วก็ ตั้งเวลาได้อ่ะแบบนี้นะคะ ก็ add timing ไป ตอนนี้ก็คือ พี เอ็ม แล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ บ่ายโมงสี่สิบห้าเราเป็นบ่ายโมงสี่สิบหกละกันอ่ะตั้ง แล้วก็กด save เดี๋ยวรอนาทีหนึ่ง ให้น้องเขา คายอาหารออกมาให้ดู พูดยังไม่ทันขาดคำ อ่ะเห็นเห็นเลยนะคะว่าตั้งเวลาได้จริงนะคะสำหรับใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวไว้แล้วแบบว่ามี plan จะไปต่างจังหวัดโอ๊ยไม่อยากทิ้งหมาไว้แต่ว่าเอาไปไม่ได้จริงๆนะคะน้องก็อยู่ได้โดยที่คุณสามารถป้อนอาหารน้องได้แบบนี้นะคะ ตั้งเวลาก็ได้หรือว่าจะกดเองก็ได้นะคะ เจ้าเครื่องป้อนอาหารตัวนี้ก็อัตโนมัติจริงๆ แล้วก็สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็กดเข้าไปดูได้นะคะ เราก็จะมีให้ซื้อนะคะ จะบอกว่าราคาเนี้ยประมาณแบบว่า ราคาพันนิดๆอ่ะ เรียกว่าคุ้มค่าละกันเพราะว่าอะไรดีไซน์สวย ประโยชน์ฟังก์ชันดีครบจบ มีตัวนี้ตัวเดียวก็คือน้องหมาไม่อดตาย น้องแมวไม่อดตายนะจ๊ะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับ อี พี นี้เราขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ อี พี ต่อไปเราจะเอาอะไรมา Unbox ก็รอติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวแล้วค่ะ บ๊ายบาย